สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
สวัสดีครับ
Together the Movie นะครับ ผมไบร์ทวชิรวิทย์รับบทเป็นสารวัตรครับ
ผมวินเมธวินครับ รับบทเป็นไทยครับ ผมว่าในภาพยนตร์เนี่ยก็จะครบตั้งแต่แบบเริ่มต้นจนถึงว่าโตขึ้นมาแล้วเป็นยังไง
อ่า
คือใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เนี่ยก็สามารถดู Together the Movie ได้แบบรู้เรื่องเหมือนกันครับอืม
อืมแล้วก็เป็นการเล่าในมุมมองที่เปลี่ยนออกไปจากในซีรีส์ด้วย คือถ้าคุณ
อืม
ดูซีรีส์แล้วฉากใดฉากหนึ่งฉากนั้นฉากเดียวกันเนี่ยมาอยู่ใน
อืม
The Movie มันอาจจะได้รับความรู้สึกที่แตกต่างกันจากมุมมองที่แตกต่างกันในการเล่าไงครับ
อืมครับ
แล้วก็จริงๆมีฉากพิเศษพิเศษอีกหลายฉากเลยที่เราเพิ่มเข้ามาใน The Movie ด้วยก็อยากให้ทุกคนมาติดตามดูกันครับ
ครับ
ในระหว่างการถ่ายทำในของ Together the Movie นะครับ ถ้าจะเป็นถ้าคิวที่ผมรู้สึกประทับใจที่สุดแล้วก็จดจำที่สุดก็คงจะเป็นคิวที่เหมือนเอ่อเป็นวันรับปริญญา
อืม
ที่แบบมีเพื่อนๆทุกคนมารวมกันมีเหมือนเราได้เห็นตัวละครของเราเติบโต
อืม
ไปด้วยกันในวันนั้นด้วยไงครับแล้ว feel มันก็ดีที่แบบเหมือนเราถ่ายซี่รีส์กันมาสองซีซั่นแล้วในวันถ่ายเนี่ยเหมือนเหมือน
ใช
reunion
ใช่ reunion คือเหมือนกลับมาได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งจากที่แบบห่างหายไปแล้วอืม
อีกครั้งหนึ่งเงี้ยใช่ feel ใช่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 ครับก็ประทับใจประทับใจคิวที่ถ่ายวันงานรับปริญญาครับ
อืมครับ
เป็นเอ่อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแล้วกันครับ
โอ้โห
คิดว่าเขาน่าจะแบบอยากแบบเดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ แบบว่าแบบ private
อืม
แล้วก็แบบ
โอ้โห
luxury อะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้ผมขนาดนี้งั้นเอาเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยกัน
เฮ้ยมันน้อยกว่า
<laughs> ไม่แบ่งกันใช้ได้ไงเออแบ่งกันใช้
โอเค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 ฮอฮอในประเทศแล้ว private jet เราไปต่างประเทศ
เออเราไปต่างประเทศได้
โอเคครับ ความรักที่ดีน่าจะเป็นความรักที่ที่ผมว่ามีแล้วมันทำให้คนทั้งสองคนมีความสุขขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าทำให้เราแบบเอ่อไม่สบายใจขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมองว่าความสบายใจความเข้ากันได้เป็นสิ่งที่สำคัญของความรักที่ดีครับ
อืมครับของผมก็รู้สึกว่าความรักที่ดีก็คือความที่คนทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมากขึ้นครับแล้วก็พาให้ทั้งสองคนมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาโดยที่ไม่ได้หวังร้ายซึ่งกันและกันครับผมอืม
อืม อืมครับ
ญี่ปุ่นครับ
ครับณตอนนี้อยากไปญี่ปุ่นครับ
อืมเหมือนกัน
อยากไปมา สองปีแล้ว
ใช่
ใช่ก็ยังยังไม่มีโอกาสได้ไปถ้าเกิดว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นเราสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้คิดว่าเราน่าจะไปญี่ปุ่นเป็นที่แรกครับ
อืม ครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยชม Together the Movie นะครับวันนี้นะครับสามารถรับชมได้แล้วนะครับทาง Disney Plus Hotstar ครับ
และสำหรับใครที่รับชมแล้วนะครับอยากจะเข้ามาเก็บความประทับใจอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็สามารถรับชมได้ทาง Disney Plus Hotstar เช่นกันครับ